ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> เอามานั่งมานั่งงำแน่นั่น เบิ่งอันบอลที่ปูไว้เพิ่นเล่นได้เพิ่นเล่นทั้งอันก็ดีกัน ป่านนี้สะออกมาหมดแล้วแม่บอลบัดนี้ ตอนนี้นะพี่น้อง มันยังมีมันอยู่บัดนี้
มีถุงดำมาใส่ขยะ แหนม
ขอโทษแมงวันเด้อพี่น้องเด้อ
จะกินแบบใด อันนี้หมูทอดกระเทียมเซเว่น
ตามพี่น้องมา
หมูทอดนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ หนีออกจาก ไปแล้ว ไปเลาะกันค่ะ มาลุยหลังแม่ม่อนเสียง
กำลังเฮอพี่น้องกำลังเฮอ กำลังเฮอไปหาเที่ยวกัน
สิมอนเสียงกับไอ้มอน
เที่ยวกันแถวบ้านนี่ละ หาแคมปิ้งปิกนิกก็ว่าไปพี่น้อง
มุกดาหาร
อันนี้เราจะไปสิ้นอุบลราชธานีนะครับ
เส้นอุบล
ใช่
นี่เราจะไปอุบล โอ้ ก็สิไปไกลแต่บ่ไปเด้อ
เอาไว้ก่อนอุบลเอาไว้ เอาไว้
มันมีเงินเติมน้ำมันเด้อ แฮงจนอยู่นี่
เอาไว้มีงบก่อน วันนี้เราไปเที่ยวใกล้ๆเนี่ย หาที่ปิกนิกดี
ๆ โอ้ กล้องหน้ามันเหลืองมากงาม
แคมปิ้งนะ
มันนี่ขึ้นมาใส่สีส้มคือข่อย
บังเอิญว่า
สีส้มค่ะ เดินทางอีกแล้วนะคะทุกคนตามเคย เสาร์อาทิตย์ต้องเที่ยวกัน เที่ยวให้มันทั่วจังหวัดมุกดาหารก่อนเด้อพี่น้อง ไปหาจุดแคมปิ้งกัน เฮาไปอยู่หม่องใดดีเนาะ
บัดไปหมดสุขของมุกดาหารเนี่ยก็ยังไปจังหวัดอื่น
วันนี้ 25 อง 35 องศา เมื่อวานนี้ 37 อุณหภูมิ
มื้อนี้ก็ว่าเนี่ยฮ้อนกว่าเนาะ
ไคกว่าเก่าอยู่พี่น้อง เอาไปนำกันเด้อจ้า สิไปทางใดดี หาอยากหากินกันไปเนาะ
แม่น
อิหยังก็ไปเฮ็ดกิน กินข้าวแต่อยู่เฮือนหลายมันเบื่อ หาปูสาดตำหุ่งปิ้งไก่กินตัวเนาะพี่น้อง
หน้าที่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปเนาะ
เออ ถ้าเจ้าเห็นนั่นหม่องเขาเจ้าขายเห็ด เจ้าจอดในดอก เทื่อข้อยสิซื้อเห็ดไปแกง
อ๋อ โอเค โอเค
ซื้อเห็ดไปแกง เพราะว่าข้อยเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบข้อยขึ้นรถแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ ถ้าเห็นเห็ดอย่าลืมจอด
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เห็ดก็มี
เสียงถนน
เดี๋ยวนี้เห็ดปวก เห็ดปวกก็ โอ้ย อยู่ลาวเห็ดปวกเห็ดละโงกออกแล้วพี่น้อง อยู่ไทยเขาก็เห็นแต่อยู่ในตลาดเนาะ มองอื่นเขาก็บ่ได้ไป เขาจะว่าเขาอันป้าแล้วบอกว่ามดเอ้ยเฮ็ดนั่นอย่าหาซุ่มสี่ซุ่มหาเด้อบ้านเฮาเขาเจ้าฉีดยา
เอาคือว่าจั่งซั่น
เขาฉีดยาฆ่าแมลงแม่ละเฮ็ดมันเกิดมาแล้วเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ็บท้องแล้วว่า
อ๋อ
แถวบ้านแถวหยังนี่หาระวังเขาฉีดยาฆ่าแมลง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
มีแบบนั้นเนาะวันนี้เนาะ
ก็ คือบ่เห็นมีขาย
ไม่มีขายเลยแม่
แสดงว่ามุกดาหารนี่ฝนมันบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่เอาครับมันก็ยังเอาอยู่ แต่เห็ดคู่มื้อนี่เขาเจ้าก็เห็นปลูกเองกินเองหลายเลยก็เห็น
เออบ่มีอะไร
เห็ดปวกเขาเจ้าก็ปลูกเองก็มีนะ
ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีขายหมด
ใช่แล้ว
ซื้อจาก200ไปแกง มันได้สิกินเนาะพี่น้อง
ยามนี้ก็มีแต่หน่อไม้แล้วมันสิหลายพี่น้องเลย
ไม่กับข้าวละอยากนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นยามแล้งแม่นยามฝนยามหยังก็กินได้ตลอดปีนะไม่นะ แต่แค่กินผู้เดียวเราก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ค่อยกินเจ้าผู้เดียวก็คือบ่เบื่อซะนะ
แต่เจ้าต้องมาปอดมึงแหละ <laughs> ซอนซอน เราเบื่ออะไรของรถเอาพี่น้อง
เออ กินยามใดก็คือมันอยู่เห็นว่าอะไร
แล้ว มันก็เลขออกโอ้ย ถือลอตเตอรี่นะแม่เนาะ เลขท้ายสองตัวก็เอานะ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ
ทุกวันนั้นมันถึง
ไปจังเบิ่งกันใหม่ เอาสรุปแล้วคุณจะพาฉันไปไหน
ว่าสิพาไปหาผู้สาวอยู่เขมราฐมาแล้ว
โอ้ มีผู้สาวแต่เหิงอะนะ
เอฟซีข่อยนี่แล้ว เราอายุ 20 กว่า
โอ้ย
กำลังคุยกันอยู่เมสเซนเจอร์อยู่
เหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเอาฉันไปไว้ไหน
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
โอ้โห สามคนเลยเหรอ
เธอก็เป็นคนใช้เขา
<laughs> ฉันเป็นคนใช้ทั้งชีวิตแล้วค่ะ ยังจะให้เป็นคนใช้อีกเหรอ จะให้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้หรือไง ตายแล้ว
พาไปเล่นแถวตีนอุบลมาแล้วพี่น้องมาเลยหาจุดแคมปิ้งดีๆงามๆที่ไหนพ่อของใดนี่เนาะ อ๋อ ผักกระถินแม่ข้างทางเนี่ย
เนาะ งามมาเลย
งามคักงามเนี่ย ผักเกษตรบ้าน
แต่ยอด
ผักเกษตรแต่ยอดงาม
น่ะ มันคาราเป็นดอกหมอกมันนะ
ยอดมันนี่
โอ้ย มานาเอ้ย จักแม่นหยังเด่นเนาะลูกเนาะ
โอ้ย จัก
การ์ตูนนี่ยัง
บ่อยู่
บ่ให้เล่นก็กวนอยู่หั่นแหละ ปีนหน้าปีนหลัง
ยามใดสิใหญ่ฮู้จักความพี่น้องเอ้ย
จักเมื่อย ปานนั้นพี่น้องสิให้ข่อยเอาอีก เซาเด้อ เซาเด้อ เลี้ยงใหญ่แล้ว นิดแล้วจะแม่นมันโล่งแล้ว
ผู้ที่สองหาฮู้จักความเห็นเลย
บ่ เก่าแล้ว เมื่อย เฮาเลี้ยงวิทย์แล้ว เฮาก็บ่อยากเลี้ยงอีกเนาะพี่น้อง มันใหญ่แล้ว มาดาก็อดเอาอีกจัก 3 ปี สิไค ตอนนี้ก็ยังเอาแต่ใจงอแง เฮ็ดหยังบ่ได้ดังใจก็กรีดกราดกรีดกราดดูเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิฮ้อนบ่ล่ะ เพิ่นเปิดแอร์บ่ล่ะ
นี่เด้ อยู่ในนี้ สิฮ้อนจะได้เปิดแอร์ให้อยู่
โอ้ อยู่ข้างหลังเฮานี่หว่า โอ้ นึกว่าเพิ่นไปเล่นอยู่หลัง
อ๋อ
อ๋อ พี่น้องก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศข้างทางนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก วันนี้ก็มาแคมปิ้งคือเก่าพี่น้อง มาปิกนิกคือเก่า วันนี้เรามีเก้าอี้มาด้วยนะ เออ ไม่ใช่ธรรมดา เออ <laughs> เอามานั่งนำแน่นั่น เบิ่งอันบอนที่ปูไว้เพิ่นเล่นได้ เพิ่นเล่นทั้งอันก็ดีกัน ปานนี้สะออกมาหมดละแม่บอนบัดนี้ เอาเก้าอี้มาแต่เฮียนเด้อพี่น้อง เก้าอี้ข่อยเด้อนี่เด้อ เก้าอี้ข่อยเด้อนี่ ขอมานั่งเล่นนำ ข่อยบ่มีเก้าอี้แบบพับ แต่เก้าอี้แบบนี้ก็ดีกันเนาะ
เอาแบบนี้แหละดี
แม่น เขาจับขึ้นรถมาโลด
ไม่ต้องซื้อแล้ว
แม่น สวัสดีครับพี่น้อง นี่วันนี้ ที่วันนี้นะ
นี่ก็ล้างมาแต่บ้านแล้วเรียบร้อย ล้างมาแต่บ้านแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยสิตำบักหุ่งแล้วบัดนี้ ตั้งหันแล้ว ยันลมมันพัด อากาศมื้อนี้ โอ้ย มดคันกัด อากาศมื้อนี้ไคแน่ มันบ่ฮ้อน นี่ก็ล้างมาแต่บ้านแล้วผักบุ้ง ตำบักหุ่ง ม้วนอันนี้หมดแค่นี้บ่ อันใหญ่อยู่ไส
อันใหญ่นี่ เอานี่แม่ เอาขึ้นมาข้างนี้ มันบ่อันเที่ยงกันเลยกันนั่นแหละ
สับบักหุ่ง ผักก็ล้างมาแต่บ้านแล้ว
ก็บอกพี่น้องนะ เก้าอี้เขาเอามาเองเด้อนี่
อ้าว บอกยังรู้แท้ พอเฮาเฮ็ดแล้วแล้ว เฮาก็เก็บทำความสะอาด เพิ่นก็มีถังขยะให้เฮาแยกขยะเปียก ขยะแห้งเด้อพี่น้อง
มีขยะของเพิ่นเลย
เห็นไหม ล้างมาแต่บ้านก็ไม่ต้องมาล้างอีก
แต่น้ำก็เตรียมเรียบร้อย
เอาน้ำเทใส่อีกหน่อยกว่า
มีพี่น้องว่า
อ๋อโอ้หนัก
เปิดฝา นี่พี่น้องว่า บ่าวเพชรเจ้าคือว่าใส่เตาแก๊สแบบกระป๋อง มองตรงบ่พี่น้องให้ว่าตรงบ่
เขาว่ามันระเบิด
มันไม่ให้ว่าตรงบ่
เป็นยัง
ห้ามคิดอย่างอื่นเลยห้ามคิดในแง่ลบเคยท่านมีเงิน
โอ้ย มันไม่ได้แพงกว่านั่นดอก
<laughs> เออแต่ว่าข่อยก็เลยว่ารถข่อยมันก็แก่อะไรอยู่ข่อยเลยขนมาโลด อันนี้แห้งดีครับสิแม่
เออในห้างดีแบบนี้แหละ
แมน ที่ว่าเพิ่นใส่แบบเป็นกระป๋องนะบางคนเพิ่นก็มองว่าอันนี้มันหนักผมบ่อยากเอาไปใส่กระป๋องได้
อันนี้เบิร์ดจะกระเติมใส่
เนี่ยอันนี้หมดตัวใดเขาก็เติมอยู่ไสมันมีเติมน้ำแต่ละหมู่บ้าน
อันชุ่มซื้อของห้างเพิ่นมาซื้อกระป๋องกระแปงมื้อน่ะเนาะเจ้าขายให้ข่อยบ่เอื้อยข่อยเลยตีถามนะสิซื้อให้เท่าใด200ว่าป๊า
เอ
ดโธ่ข่อยซื้อมา1,600
อ 1,600 ปัจจุบันนี้ไม่ได้หรอกเด้
<laughs> มาส่ง
ปัจจุบันนี้มันแม่1,800แล้ว
มาถามซื้อข่อย200ว่าซั่น
แล้วแต่หมู่
เว้าหยังก็ได้ ไปสิไปขาย
มาน่าให้เพิ่นนอนเล่นอยู่แบบนี้บ่ควรแน่เนาะ พี่น้อง บรรยากาศริมโขงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดีขนาด นี่ เป็นไงพี่น้องบรรยากาศดีขนาดเลยก็มีน้องๆเขาเจ้าก็มาเล่นอยู่นั่งดังบน แต่ว่าเขาก็บ่ไปใกล้เพิ่นบ่รบกวนกันพี่น้อง บรรยากาศดีมาก ให้น้ำมันต์ตำบักหุ่งทุกกินพี่น้อง ห้องน้ำห้องในก็ดี คนเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เพิ่นนั่งอยู่ใต้ห้องน้ำสายไงเลย โอ้ยคักขนาดเลยเนาะ ดีเนาะ คอยมักโฮมมันนี่แห้งขนาดเลย
ต้นหยังก็ต้นสันสา
ต้นสำสายไง
บ่แม่นต้นนั่นโพ
บ่บ้านเอาเอิ้นต้นน้ำสา ต้นน้ำสากับต้นลำมันสีคล้ายกันแต่ว่าอันนี้ต้นน้ำสา
ยันว่าต้นโพ
ว่าต้นโพกับใบไง
เสียดายบ่มีแกงเห็ดจักตกว่ะ
คือมาซื้อมา
บ่มี
ดึงเสียลงบางดากนะเด้อดาก
เจ้าบ่ แวะไปตลาดพรเพชรให้ข่อย
ระวังดากออกนะ
ออกกระสร้างแล้ว แต่เขาใส่อันแต่กางเกงในโชว์เขาก็ยังใส่ ตาเพียงดาบซ้ำข่อย
ก็เก็บอย่างนี้ฮะ
<laughs> เนาะพี่น้อง <laughs> แต่ก็ใส่กางเกงในบิกินี่ยังจากตัวเข่าใส่งาหมูดากคุณ
นอนนะ เอาอะไร เออ เหม็นขยะมูลเป็นเหม็นขยะเป็นมาเหม็นกันนะ
บ่เหม็นดอก
บ่เหม็นดอก
ขยะที่ไหนเหม็นพูดไปทั่ว
แม่ดูสิ
นมมานมหานมเห็นมานมนมใน
เออ
อยู่ลุมเปิดประตูออกเสียง ตั้งอยู่หั่นแหละ
นี่ผม มานะ มานะลูกพ่อ
เอามาดูดแนะนำมันนะคะ
ไปหรอ น้ำชมพู่บ่
แต่มันสิเหียในรถเอาออกมา จะบ่มีเวียกเอาครกไปล้างก่อนนะไป
เดี๋ยว เก็บนมก่อนนมเฮีย
มือใหม่เนี่ยครก เอาไปล้างร้อนๆเด้อมันจะขี้ฝุ่น ครกใหญ่บ่ไหวมันหนักโพด ตำลายสะบังหึง โอ้ยมีแหงมีแหง
แห้ง
โอ้ยมื้อนี้คือมาคักแท้มื้อนี้
เอาครกนะ
พอละ ตำลายมันสิบ่แซ่บ เอาน้ำในถังในล้าง น้ำเย็นหรือน้ำกิน
เอามาล้างแค่มากับพ่อ ครกมัน
โอ้โหทั้งเครื่องน้ำ
ครกมันซื้อไหม เอาพี่น้องมา แซ่บ
ชิ้นเนื้อเอ็น แมงวันขนาดด้วย
สวัสดีครับพี่น้องป้านมานี่ยังมีมันอยู่บ่เนี่ย
มีถุงดำมาใส่ขยะ แหนมอ่ะ
ขอโทษแมงวันเด้อพี่น้องเด้อ
จะกินแบบใด อันนี้หมูทอดกระเทียมเซเว่น
ตามพี่น้องมา
แซ่บนัว หมูทอดนะ
เนาะ ก็ อย่างนี้ โอ้ไอทันเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวมา มันเผ็ดกันละ
ครับ น้องๆมาเลยครับเขาเจ้านั่งอยู่ หน่อยเวียน
มันหน้าแม่ป้อนเขา
นี่สตอเนาะ มันทนทั้งวันเลยพี่น้อง ยอดเลย คุณครับ แบบมันฮ้อนก็ฮ้อนเลยพี่น้องเนาะ
ใครก็มาว่าน ตำบักหุ่ง
แบบมันฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ บัดฮ้อนบัดเย็น
นี่นะความหมูทอด
ครับเนาะ ลูกพ่อหูดีเลย ต่อเยี่ยม
นั่งสิ
มาไหม
นั่งลงมานั่งตักแม่นะ
มันจะย้อนแสงยังไงกับขอโทษนะเจ้า
จับจับนี่ นั่งลงไม่ไปนะ กินตรงนี้แหละ ไม่เอามันเลอะ ไม่ไป
โอ้โหแม่ฮะ
อ๋อ
ทำไม
เดี๋ยวไปทาใส่รถนะ แม่ไปเย็ด
ยงขยะเฮากา เอาถุงดำมานำเองเด้อพี่น้องเด้อ ถุงดำมา เก็บใส่ถุงดำ จับแนมก็เป็น โอ้เยี่ยมเลยโอ้บ่ได้กินน้ำกินน้ำกินเลย บ่รถไฟพี่น้อง ข้ามเลย เดินน้ำ เดินข้างล่างเอา
เขามีห้องน้ำพร้อม
ห้องน้ำ เออมันดังมากเลย เป็นน้องกินของ
อืม
เห็นไม่ยิ้มเลยเขาบอก ตับเงา ไปกินน้ำก็อิ่มเลยพี่น้อง ไปกินน้ำก็อิ่มเลย กูลำมาเลี้ยงเหรอ ไม่ใช่ที่ลำมากไม่ได้ ผมบอกน้ำไก่
อ่ะเผ็ด
นี่เขาต้มมือลูกไปจะลองหัวนะ อะไรนะ
เขาอิ่มข้าวอิ่มน้ำจังหวะ
เอาหัวหน่อย
เป็นหวัดคือบ่เศร้าค่ะ
ลาไปก่อนเนาะแม่มันนี่เนาะ กินกับบัตร เอาเรา
ลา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 
เดี๋ยว
กินเผ็ดกินน้ำแห้งเผ็ด
ครับพี่น้อง